ขอผ้าเช็ดหน่อย ฉันทำน้ำหกใส่โต๊ะอะ
ฮะ น้ำหก หืม ตุ่มตามจริง
นี่คุณ ฉันขอกับคุณดีๆแล้วนะคะ
ฉันก็บอกคุณดีๆแล้วไง ว่าให้หาแถวเนี้ย ฉันพูดไม่ดีตรงไหน อีฟ
อ้าวตี ว่าไงเหรอ
วันนี้ฉันรู้สึกปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อยอ่ะ
ทำไมล่ะ แกจะให้ฉันหายาให้แกกินเหรอ
เปล่า ฉันก็แค่มาขอสลับหน้าที่อ่ะ
แล้ว วันนี้แกทำอะไรอ่ะ
ไม่เยอะหรอก แค่ล้างห้องน้ำน่ะ
ล้างห้องน้ำเหรอ อ่ะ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  เดี๋ยวฉันล้างห้องน้ำให้ก็ได้ งั้น แกมาทำความสะอาดห้องนี้แล้วกันนะ
โอเค ขอบใจนะ
ทำให้สะอาดด้วยล่ะ
ได้เลย ไม่มีปัญหา
จ้ะ
เธอทำจนจะเสร็จอยู่แล้ว ซื่อบื้อจริงๆเลย
เออขอโทษนะคะ มาหาแต้วค่ะ
แต้ว เจ้านายงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เจ้านายคุณนั่นแหละ แล้วเขาอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่อะ แล้วใครอนุญาตให้คุณเข้ามาเนี่ย
อ๋อ ฉันเห็นว่าไม่มีใครอยู่ข้างหน้า ฉันก็เลยเดินเข้ามาค่ะ
ไร้มารยาท คิดจะเดินก็เดินเข้ามาเลยเนาะ
เอ้า ก็ฉันเห็นว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอก ฉันก็เลยเดินเข้ามาน่ะสิ
แล้วทำไมไม่เรียกฉันล่ะ
ฉันไม่อยากจะเถียงกับคุณละ แล้วนี่สรุปว่าแต้วเขาไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณรู้ไหมว่าแต้วเขาจะกลับมาประมาณกี่โมงอะ
ไม่รู้ ไม่ได้ตัวติดกันซะหน่อย รู้จักกันน่ะก็โทรถามเขาเองสิ
เอ้า ฮัลโหลแต้ว ฉันอยู่ออฟฟิศแกแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค ได้ได้ เดี๋ยวฉันนั่งรอก่อนก็ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอางานออกมาทำ โอเค เจอกัน ออฟฟิศก็ออกจะดูดี แต่แม่บ้าน ไม่ได้เรื่องเลย แต้วเลือกเข้ามาได้ไงเนี่ย อุ๊ย เปียกหมดเลย ซุ่มซ่ามจริงเลยฉัน แม่บ้าน ขอผ้าเช็ดหน่อย ฉันทำน้ำหกใส่โต๊ะอะ
ฮะ น้ำหก หืม ตุ่มตามจริง
ฉันก็แค่ขอผ้าเช็ด แล้วนี่ก็หกไม่เยอะ
หางานให้ฉันอีก อยู่ดีไม่ว่าดี
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย ต้องบอกให้แต้วเปลี่ยนแม่บ้านแล้วมั้ง
อ่ะ นี่ผ้า ทำหกเองก็ต้องเช็ดเอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตี นั่นใครอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าเพื่อนกับเจ้านายอะ แต่ดูท่าแล้วไม่น่าจะใช่
แกรู้ได้ไง
โอ๊ย ก็ดูจากการแต่งตัวเขาสิ สภาพเหมือนคนตกงาน อย่างเนี้ยน่ะเหรอจะเป็นเพื่อนกับเจ้านาย
แล้ว แกต้อนรับเขาดีไหม
อืม ดีแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณเป็นเพื่อนคุณแต้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ พอดีว่าฉันอยากจะมาขอโทษที่เมื่อกี้ไม่ได้ออกไปต้อนรับข้างนอกนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ค่ะ ถ้ามีอะไรเนี่ยเรียกฉันได้นะคะ หรือว่าเรียกตีก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อืม งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เป็นไง
เขาก็ดูปกติดีนี่ ทำไมเหรอ
เออ ไม่มีอะไรก็ช่างเถอะ ไปทำงานไป
เอ๊ะ ปากกากับกระดาษ ฉันไม่ได้หยิบปากกากับกระดาษมาด้วยเหรอเนี่ย แม่บ้านคะ แม่บ้าน แม่บ้าน นี่ แม่บ้าน
โอ๊ย จะเรียกอะไรนักหนา
เออขอโทษนะคะ คือฉันอยากยืมปากกากับกระดาษที่นี่มีไหมคะ
มี
งั้นฉันขอยืมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ แต่หาเองนะ อยู่แถวๆนี้แหละ
นี่คุณ ฉันขอกับคุณดีๆแล้วนะคะ
ฉันก็บอกคุณดีๆแล้วไง ว่าให้หาแถวเนี้ย ฉันพูดไม่ดีตรงไหน
ก็ตรงที่คุณพูดจาไม่สุภาพกับฉันนี่ไง ฉันเป็นแขกของเจ้านายคุณนะ
ไม่สุภาพงั้นเหรอ แหม ทำตัวเป็นผู้ดีไปได้ ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ
ฉันจะแต่งตัวยังไง มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณควรจะให้เกียรติกันบ้าง
แล้วทำไมฉันต้องให้เกียรติคุณด้วยล่ะ คุณไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
คุณนี่มันนิสัยต่ำเกินคนจริงอะนะ
หืม นี่แกกล้าว่าฉันงั้นเหรอ รู้จักฉันน้อยเกินไปละ
เกิดอะไรขึ้นตี
ก็ยายคนนี้น่ะสิ มันกวนประสาทฉัน
ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยนะคะ เขาต่างหากที่มาหาเรื่องฉันก่อน
ฉันน่ะเหรอ เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้าเจ้านายฉันกลับมา ฉันจะให้เขาเฉดหัวแกออกไปจากบริษัทนี้เลย แกจะไม่มีวันได้กลับมาเหยียบบริษัทนี้อีก
คุณนั่นแหละ ที่จะไม่ได้เหยียบบริษัทนี้อีก คุณตี นี่คุณทำอะไรของคุณ
เออ เจ้านายครับ สวัสดีครับ
ไม่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็แม่บ้านคนนี้น่ะสิ ทำตัวเป็นใหญ่ ก้าวร้าว พูดจาไม่สุภาพ
คุณตี
เออ คือตีเห็นเขาแต่งตัวไม่เหมาะสมที่จะเป็นเพื่อนคุณแต้วนะครับ ตีก็เลยไม่เชื่อ ก็ดูสิครับ เขาแต่งตัวซอมซ่อขนาดเนี้ย เป็นใครใครก็ไม่เชื่อ
แค่เรื่องการแต่งตัวเนี่ยนะ คุณเลยดูถูก และพูดจาไม่สุภาพขนาดนี้กับคุณไมค์เขาน่ะเหรอ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ การที่คุณเป็นแม่บ้าน มันไม่ได้ทำให้คุณดูต่ำลงหรอก แต่การที่คุณทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ต่างหาก ที่ทำให้อาชีพดีๆเขาเสื่อมเสีย
เออ เจ้านายครับ ตีขอโทษนะครับ ตีไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ นะครับเจ้านาย
ถ้าคุณทำผิดครั้งแรก ฉันยังพอให้อภัยคุณได้ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกของคุณ และคุณยังกล้าทำกับเพื่อนฉันอีก ฉันคงไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะต้องจ้างคุณทำงานที่นี่ต่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่ ฉันขอไล่คุณออก
เจ้านายครับ ถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอครับ
เพราะนี่คงจะเป็นวิธีเดียว ที่จะขัดเกลาจิตใจของคุณได้ เชิญออกไปได้ละ
เจ้านาย
เดี๋ยวนี้
ปากกากับดินสอ นี่ฉันไม่ได้หยิบปากกา ทุยพูดผิด ปากกากับกระดาษ นี่คุณ ฉันขอกับคุณดีๆแล้วนะคะ
ฉันก็
อะไร acting มาจำได้
แล้วทำไมฉันต้องให้เกียรติคุณด้วยล่ะ คุณไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย
จะจะจะหน่อย
ไม่ตกคำนึงอ่ะนี่คุณ